สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องช้างเผือก OFFICIAL นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามช่องเล็กๆนะครับ วันนี้ได้นำพระเนื้อดินนะครับ พระกรุถ้ำเสือจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นี้พระพุทธคุณสูงนะครับ อันนี้ ปิดทองนะครับ เนื้อดีมีแร่นะครับ ไม่กรวดเม็ดทรายนะครับ ซึ่งว่ากรุถ้ำเสือนะครับ มี3สีนะครับ สีเหลือง สีแดง และก็สีเขียวนะครับ นี้จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ที่หาได้ยากนะครับ ขอบคุณอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามนะครับ มาชมเนื้อนะครับ ดูความเก่านะครับ ปิดทองนะครับ เก่านะครับ ผมไม่แน่ใจจะเป็นหน้าฤาษีเปล่าไม่รู้นะครับ ต้องขออภัยนะครับ ถ้าไม่ใช่นะครับ ครับ เนื้อสุดยอดนะครับ ความเก่าครับ อายุนะครับของพระ เป็นร้อยๆปีร้อยกว่าปีนะครับ เอกลักษณ์ของพระนะครับ การกดพิมพ์คมชัดดีนะครับ ครับ แยกครับ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ที่หาดูได้ยากนะครับ ครับ การเล่นหาผมไม่ทราบนะครับ อันนี้ครับ ดูความเก่าของอายุพระแล้วครับ พุทธคุณหลากหลายนะครับ พระถ้ำเสือนะครับถ้ำเสือนะครับ นี่ครับ ให้ฐานนะครับ รอยบากนะครับ ผมก็ไม่รู้ บากทำไมนะครับยาวอย่างนี้นะครับ หลังแล้วก็มานี่นะครับ เลือกพัดต้องดูความเก่านะครับ นี่ใช่นะครับ ความสวยงามของพระนะครับ การกดพิมพ์นะครับ พระที่ดูง่ายๆนะครับ สไตล์นี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้าเว็บมาชมมารับฟัง กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับ ที่เราอยู่ด้วยกันนะครับขอบคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ